วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูสีของมะเขือเทศกันนะคะ ว่าสีที่ควรจะเก็บรับประทานเก็บขายนะคะ เป็นยังไงเพราะว่าเห็นหลายๆคลิปของอินฟูดังๆแล้วตกใจนะคะว่ามะเขือเทศเพิ่งจะเริ่มออกสีให้สีแบบนี้ นี่ เขาก็เก็บทานกันแล้วมีเพี้ยหน่อยนะคะ ไม่ต้องตกใจอันนี้มันเป็นปลายฤดูเดือนมีนาคมกลางเดือนแล้วเรากำลังจะ ใกล้โละแล้วนะคะ นี่ ให้ดูผลผลิตคร่าวๆก่อนนะ นี่ ก็ก็ยังเขียวยังสวยอยู่นะ เพราะว่าปีนี้การระบาดระบาดของเพลี้ยไฟค่อนข้างน้อยนะคะเอ่อเอาอยู่เพราะว่ารีบเด็ดตั้งแต่ต้นฤดูเด็ดใบทิ้ง เดี๋ยวพูดเรื่องนี้ก่อน แล้วก็ ค่อยๆดูแลมาแต่ว่าปัญหาหลักคือเพลี้ยเพลี้ยแป้งนะคะ ก็คอยกำจัดมาเรื่อย ตอนนี้ก็เริ่มกำจัดไม่ไหวแล้ว เพราะว่ากิ่งมันระโยงระยางไปแบบค่อนข้างเยอะ เยอะมากแล้ว แล้วก็ ขนออกหลายต้น ตัดทิ้งหลายต้นหลายกระสอบแล้ว เพราะว่า เป็นไวรัสใบหยิกนะคะ เอาไม่อยู่นะคะ แมงหวี่ขาวเยอะ แล้วก็พวก ไอตัวติดก็เอาไม่อยู่ ติดใกล้แล้วยิ่งเป็นพาหะเพี้ยนะคะ ตอนต้นโตแล้ว ก็เลยเอ่อ <laughs> ค่อยๆรื้อออกนะคะ อ่ะ นี้เรากลับมาเรื่องของเราดีกว่า ว่าทำไมต้องสอนดูสี เคยมีคลิปพูดยาวๆแล้วสอนดูสีไปแล้ว แต่ว่าก็อาจจะมีคนดูถึงดูไม่ถึง บางทีก็ขี้เกียจฟังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวนี้คนเราสมาธิสั้นนะคะ คนดูก็ได้ประโยชน์ไป ก็เห็นเขา ก็พอเริ่มออกสีอย่างเงี้ย เขาก็เก็บกินแล้ว แล้วเขาก็บอกอร่อยกันหวาน แล้วก็ <laughs> แอบตาเขๆนิดนึง หลายๆคนนะคะ เนี่ย เริ่มเพิ่งออกสีนิดเดียวเขาก็เก็บแล้วนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจว่าทำไมสีมันไม่สด ก็จะบอกว่าอย่างเงี้ยยังเก็บทานไม่ได้ มันต้องรอให้เฉดสีมันขึ้น ขึ้นไปชมพูจัดๆก่อน หรือแดงจัดๆ หรือเหลืองจนใส ก่อนนะคะ มันถึงจะอร่อย อย่าลืมว่ามะเขือเทศเขาคือผลไม้ ผลไม้กินไม่สุก นะคะ มันก็ไม่อร่อย เพราะฉะนั้น การกินมะเขือเทศให้อร่อย คือคุณต้องกินสุก หรือบางสวนที่เห็นในคลิป ทำคลิปแบบโหยรูดรูดรูดเก็บอลังการมาก คือ คือเห็นว่ามันเพิ่งจะเริ่มออกสีเหลืองเองอะ่ะ มันยังไม่มีรสชาติที่ดี ยังไม่มีกลิ่นที่ดีของสายพันธุ์มะเขือเทศนั้นเลยอะ่ะ ก็เก็บรูดขายแล้วกิโลละต้องหลายบาท ส่วนดังด้วยนะคะ ตกใจมากกับคลิปวิดีโอที่ที่ได้เจอ ก็เลยว่าขอออกมาทำคลิปเนาะ เผื่อใครเข้ามาเจอ เข้ามาฟังก็เป็นวิทยาทานตรงนี้ไปว่าเอ่อกินกินให้อร่อยต้องกินยังไงน้อยคุณก็ลงทุนซื้อเมล็ดพันธุ์มาลงทุนลงแรงปลูกแล้วนะคะ นี่คุณดูสังเกต อันนี้คือเขาสุกทั้งพวงแล้ว แต่ถามว่าได้หรือยังก็ยังไม่ได้ มันต้องดูว่ามันชมพูจัดไหม มันแดงจัดไหม แล้วความยืดหยุ่นมันเป็นยังไงนะคะ อันเนี้ยยังไม่ได้ บางสายพันธุ์เขาต้องคอยอยู่ในต้นนาน แต่บางสายพันธุ์อย่างพวกโซลาริโนอ่ะหันมาดูฝั่งนี้ เขาจะรออยู่ที่ต้นไม่นาน เพราะฉะนั้นเขาถ้าเขาสุกเขาสุกนะคะ เขาสุกที่ที่ต้นขั้วพวงนะคะ ก็สามารถเก็บได้ แต่ก็ดูสีอีกทีว่ามันจัดไหม แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่จัดนะคะ ยังไม่จัด อันนี้เริ่มมีหนอนรอยหนอนนะคะ หนอนกินเห็นไหมเพื่อน นี่หนอนกินนะคะ นี่บางทีก็สีเพิ่งจะเริ่มเริ่มแบบอย่างนี้ ก็เก็บเก็บกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาตัวอย่าง เพราะว่ามันสุกหมดแล้ว อันนี้คือเก็บไม่ทันด้วยนะคะ สุกจนแตกแล้วเพื่อนๆให้ดูนี่ อันนี้ก็คือสุกเกิน แต่ว่าถ้าเราปลูกกินอยู่ที่บ้านนะคะ ปลูกกินอยู่ที่บ้าน อ๋อ มันไม่โฟกัสเลย ก็ ก็อร่อยค่ะ อย่างเงี้ย ก็จะอร่อย เนี่ย แดงมันต้องแดงอย่างนี้นะคะ แดงอย่างนี้ ที่นี่ เอ่อ จะไม่เก็บของไม่สุกส่งให้ลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาส่งเข้าไป ถ้าเป็นขนส่งปกติอาจจะมีแตกในกล่องนะคะ ถ้าขนส่งโยนนะคะ แต่ถ้าเป็นรถเย็นจะมีแตกน้อยมาก เสียหายน้อยมากนะคะ เพราะว่าเรา เราจะเก็บลูกฉ่ำ แต่เราจะไม่เอาลูกแตกอย่างเงี้ยส่งให้ลูกค้านะคะ เราจะเก็บไว้ทานเอง อย่างเงี้ย ถ้าลูกนี้แตกลูกนี้ก็ใช้ได้ การแตกของมะเขือเทศมีสองกรณีนะคะ หนึ่ง สุกจัดจนแตก สอง น้ำเยอะจนแตกนะคะ มีแค่สองกรณีเท่านั้น บางทียังสุกไม่จัด แต่ก็คือเริ่ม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 ที่จะแก่แล้ว น้ำเยอะเกินไปน้องก็แตกนะคะ บางทีก็ยังสุกไม่จัดแหละ แต่น้ำเยอะขึ้นไปก็แตกได้นะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ เนี่ย อย่างเงี้ย สีมันโดนแดด มันจะมองไม่ค่อยชัด แต่จริงๆคือน้องอันนี้เป็น King King Kingfisher นะคะ สุกจัดแล้ว อันนี้เก็บได้ทั้งพวง ส่วนใหญ่ Kingfisher จะดูยังไงว่าสามารถเก็บได้ ก็คือถ้า ถ้ามันมาเป็นพวงอย่างนี้ อ่ะ สมมุติมาเป็นพวงอย่างนี้ แต่ว่าตรงนี้ยังเขียวอยู่ มันสุกประมาณสองลูก สามลูก สี่ลูก อ่ะ ยังไม่แนะนำให้เก็บ คิงเนี่ย ต้องใช้เวลานิดนึงในการเก็บเขา คือรอให้เขาแดงทั้งพวง พอเขาแดงทั้งพวง แดงทั้งช่อแล้วค่อยเก็บนะคะ อันนี้ก็สุกจัดนะคะ ตอนนี้เรา เราเริ่มขายแบบตกเกรดแล้วนะคะ ราคาไม่ถึงกิโลละสามร้อยบาทแล้ว จะอยู่ที่สองร้อยกับหนึ่งร้อยนะคะ อ่า ตัวสามร้อยยังมีอยู่เป็นบางต้นนะคะ เราจะรู้ว่าต้นไหนที่ ที่มันยังอร่อยอยู่นะคะ นี่ก็คือแตก พวกนี้แตกหมดเลย เพราะว่าเก็บไม่ทันนะคะ เก็บไม่ทันที่จะไป ไปจำหน่าย เพราะว่าตอนนี้เราจำหน่ายอยู่แค่อาทิตย์ละหนึ่งวัน แล้วก็มีออนไลน์เล็กน้อยมาก เพราะว่ามันปลายฤดูแล้ว เขาจะไม่ค่อยสั่งกันแหละ เขาจะสั่งกันต้นกลางฤดูนะคะ เดือนที่ร้อนๆเขาก็จะรู้กันแล้วว่ามะเขือเทศไม่ค่อยอร่อย อันนี้สำหรับลูกค้าประจำของที่สวนนะคะ มันก็จะเริ่มความหวานลดลงนะคะ เพราะว่าร้อนมากๆเนี่ย ลูกมันจะน่วมเร็วนะคะ เขาจะไม่ค่อยสั่งกันแหละ นอกจากบ้านไหนที่ติดมะเขือเทศมากจริงๆต้องกินจนหมดฤดูก็ก็จะสั่งกันอยู่นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวขิงนะ แตก แตกเยอะมากนะคะ อันนี้คือไม่ไม่ได้น้ำเยอะ แต่ว่าเป็นลักษณะของการสุกจัด นะคะ ตัวโซลาริโนเราไม่ค่อยมีตัวอย่างให้ดู เพราะว่าเรา มัน มัน มันจน จนจะหมดแล้ว มันออกสีจนจะหมดแล้วก็มีช่อช่ออย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย สีมันจะไม่ มันจะเริ่มเพี้ยนๆแล้ว เพราะว่าอากาศมันร้อน มันจะเป็นตัวอย่างที่ ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ แต่โซลาริโนเขาสุกง่าย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราบางทีไม่ต้องรอสุกทั้งพวง สุกแค่ครึ่งพวงอะแล้วดูตรงเนี้ยมันจะจัด เพราะว่าจะสุกไล่ลงมาใช่ไหมคะ เราก็สามารถเก็บได้เลย เดี๋ยวพาไปดูสายพันธุ์อื่น อันนี้เป็น เอ่อ ฟลามิงโกพิงค์นะคะ ตัวนี้เนื้อแน่นกรอบ กรอบบางทีกัดลงไปเสียงกรุบเลยนะคะ กรอบมาก อันนี้ถ้าสุกจัดๆ คือจะอร่อยมากเลยนะคะ ลูกก็ยังมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ปะปนกันไป นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายไม่ต้องแต่ง เดี๋ยวเราจะมาสรุปเรื่องสายพันธุ์มะเขือเทศให้ฟังอีกทีว่า เอ่อ การดูแลของแต่ละตัวเป็นยังไง อย่างเงี้ย สุก สุกหมดเลย อันนี้ก็จะเป็น สกาเลตนะคะ นี่ ตัวนี้ต้อง ต้องสุกเหมือนกัน ต้องสุกจัด สุกแบบเบอร์นี้เลยนี่ ให้ดูสองเบอร์ ให้ดูสีสองสี ชัดไหม เนี่ยออกมันจะออกส้มๆอยู่ แต่ว่าตัวเนี้ย มันจะแดงแล้ว แดง แดงสดๆ แดงแบบเลือดนกเลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้มันปลายแล้ว ถ้าเกิดมาเห็นตอนต้นฤดูเนี่ย ตัวเนี้ยจะชัดเจนเลยว่าเมื่อไหร่เขาเป็นสีแดงเลือดนกเก็บได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะแดงเนี่ย มันจะแดงเข้มๆ ในมือถือมันอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจน แต่ว่าถ้ามาดูด้วยตาจริงตัวเนี้ย มันจะแดงเป็นสีเลือดนกเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ ตัวนี้ก็ต้องรอ อันนี้จะเป็น โอ้ย อาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้เก็บนะคะ เราเก็บไม่ทัน เมื่อรอบ อ่า วันอังคารที่ผ่านมา มันทำให้เนี่ย สุกจัดจนแตกหมดเลยนะคะ อันนี้เป็น Orange Cherry นะคะ ตัวที่เก็บได้ก็คือจะเป็นสีส้มแบบนี้แหละ เนี่ย บางทีคนไม่รู้เนี่ย สีเงี้ย เราเห็นเขารูดเก็บกันแล้วนะคะ มันยังไม่อร่อยนะคะ มันยังไม่ออกสีออกกลิ่นออกรสของ ของมะเขือเทศเนี่ย พยายามจะให้ดูหลายๆสายพันธุ์นะคะ นี่เห็นไหม เห็นสีไหมเนี่ย อันนี้คือสีที่ไม่สุก อันนั้นก็คือสีที่สุกนะคะ นี่มันจะมองชัดเจนหน่อย นี่สีที่ไม่สุกกับสีที่สุกนะคะ ตัวสีส้มอ่าก็เหมือนกัน ตัวสีส้มนี่ก็ต้องรอให้จัดนิดนึงอมาริสานะคะ ที่ที่เห็นเนี่ยคือคือในพวงเราเก็บจากข้างบนลงไปแล้วเหลือแต่ข้างล่าง เราก็ปล่อยให้สุกนิดนึง มันก็จะอร่อยขึ้นเยอะเลยนะคะะเดี๋ยวพาไปดูตัวอื่น ตัวนี้ Black Cherry นะคะ บางคนคิดว่าพอลูกขึ้นสีดำแบบนี้เก็บได้แล้วนะคะ กินได้นะคะ คุณต้องดูก่อนนะคะ ก้นเขาเขียวไหม ถ้าก้นเขาเขียวแบบนี้อ่ะอย่างตัวลูกเล็กนี่ชัดเจนนะคะ มันไม่สุกนะคะเพื่อนๆมันกินไม่ได้นะคะ มันเป็นมะเขือเทศดิบนะคะ นี่มันยังออกม่วงๆดำๆเขียวๆนี่ไม่ได้ Black Cherry จะกินได้ก็ต่อเมื่อนี่เขาเป็นสีนี้นะคะ เขาจะเป็นสีส้มนะคะ นี่บางทีก็จะส้มทั้งลูกเลยนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆเริ่มสุก คือคือมะเขือเทศดิบกินแล้วมีพิษนะคะ ไม่ว่าจะสีอะไรนะคะ จะสีเขียวหรือสีดำก็ตามนะคะ แต่ถ้ามะเขือเทศสายพันธุ์สีเขียว ลูกเขียวเขาจะเขียวใสขึ้นนะคะ ถึงเรียกว่าสุกเนี่ย จะแยกออกเลยเห็นไหมคะว่าลูกสุกลูกไม่สุก อันนี้มันผลผลิตมันเริ่มน้อยแล้ว มันหมดแล้ว ก็คือมันจะเป็นสีเขียว เขียวดำ ก็คือหัวมันจะดำแหละ ดำม่วง แล้วตูดมันจะเขียว เนี่ย อย่างเงี้ย อ่ะ ลูกนี้ชัดเจน อ่ะ นี่ อย่างเงี้ย ไม่สุกนะคะ เก็บไม่ได้นะคะ <laughs> ถ้าส่งไปสุกในกล่องก็ไม่อร่อยนะคะ นี่ นี่ ต้องแบบนี้นะคะ เราถึงเก็บนะคะ ถ้ามันจัดมากๆ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มทั้งลูก เดี๋ยวพาไปดูสีเหลือง ก่อนไปดูสีเหลืองพอดีมาเจอช่อนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเปล่าหรือว่าโซลาริโน เพราะว่า มันเป็น <laughs> มันเอามาปลูกใกล้ๆกัน ว้าย